สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับ เล่นเพลงเก่านะครับ วันนี้ก็ ร้องเพลงแต่ของ dr.kids นะ ใครเป็นแฟน dr.kids ยกมือขึ้น <laughs> ผมก็ยกด้วยเพราะผมก็เป็นแฟนของ dr.kids ด้วยนะครับ ก็มีสมาชิก4คนนะเมื่อก่อนนะ มี แม็กออฟต็อกต้าใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ กีตาร์บัณฑิตเดชกุญชรก็ไปแล้วนะครับ เสียชีวิตแล้วนะครับ ลาโลกเป็นผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับกำลังจะเหลือตอนนี้เหลือแค่3คน นะยังอยู่กันครบทั้ง3คนนะครับเราจะเป็นแม็ก นะครับผม ออฟแล้วก็ต็อกนะครับผม โอเค แต่ตอนที่เพลงที่ผมเอามาร้องนี่คือจะมีต้าด้วยทุกเพลงนะ ต้าเป็นคนร้องอะไรก็ได้บีคือจะเป็น4คนอยู่ทุกเพลงเลยนะครับเริ่มจากเพลงแรกครับเด็กไทยครับผม จากบ้านใหม่ถอด้าม พวกเราขึ้นชื่อเด็กไทย ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหัวใจ โลกจะแปรผันอย่างไร เลือดไทยยัง100%พวกเราขึ้นชื่อเด็กไทย ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหัวใจ โลกจะแปรผันอย่างไร เลือดไทยยัง100% แต่งทรงผมอะไร ไม่ขัดใจแม่ก็แล้วกัน แต่งตัวดูแล้วมัน ก็เพราะแฟชั่นนั่นเอง ชอบกินโดนัทเป็นไฟ หรือเมไก่น้ำปัง ชอบเต้นเพลงและยังก็แค่ภายนอกนั่นเอง ไม่เคยจะคิดน้อยใจ แม้ใครด่าว่าเอา อาจมองดูพวกเรา แค่ภายนอกนั่นเอง แต่ในส่วนลึกจิตใจ เคารพผู้ใหญ่ทุกคน ไม่ทำตัววกวน เพราะตนถือเป็นเด็กไทย แฮมเมอร์เจอมาก็บ่อยฟังกงยาวสักหน่อยแล้วค่อยๆเต้นดู ยกแขนยกขาหวานหมูมันยังเอาไม่อยู่ไม่รู้จะบอกยังไง ขอบอกว่าอย่างนี้ดีกว่ามาเต้นดูสักท่าท่ามันยังพอไหวหรือจะลืมจังหวะคนไทยไทยยินก้อนอยู่ไหนมาช่วยโหให้ที
ใจเราไม่เคยจะลืมความเป็นไทย ปู่ย่าตายายที่เคยสั่งสอน ประเพณีดั้งเดิมต้องคงไว้ให้ขจร จังหวะตอนก็ทันสมัย พวกเราขึ้นชื่อเด็กไทย ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหัวใจ โลกจะแปรผันอย่างไร เลือดไทยยัง100%
เราขึ้นชื่อเด็กไทย ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหัวใจ โลกจะแปรผันอย่างไร เลือดไทยยัง100%โอ้